สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดฉากวิวทุ่งนาสดใสเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าวันนี้จะพาทุกคนไปดูในห้องพักนะคะ Signature Resort อยู่ใกล้สนามบินเชียงรายนะคะ มีห้องพักทั้งหมด 5 แบบ 6 ห้องนะคะ แต่ละแบบก็จะต่างกันไปค่ะ อาจจะไม่ได้ดูครบในวันเดียวนะคะ ก็ค่อยๆไล่ดูกันเนาะ แล้วก็จะบอกรายละเอียดแต่ละห้องแล้วก็โปรโมชั่นด้วยนะคะ ในช่วงนี้ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม
ค่ะพอเราเลี้ยวรถเข้ามาเราก็จะเห็นห้องพักสีเหลืองค่ะ กลางทุ่งนาเด่นมาแต่ไกลนะคะ ก็เลี้ยวรถเข้ามาจอดได้เลยค่ะ หน้าห้องพักนะคะ จะมีลานจอดอยู่ หรือก็จะมีโรงจอดรถอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็สามารถจอดในร่มได้นะคะ ด้านหลังที่เห็นถ่ายทุกครั้งนะคะ เดินเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นระเบียงริมนานะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปต้นไม้ก็จะเป็นระเบียงริมนาชั้น2นะคะ นี่ก็จะเป็นแมวเอ็นนะคะ คอยจะทำงานอยู่เรื่อยเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องกันค่ะ ตอนนี้คือยืนอยู่ที่ห้องแรกนะคะ จะเป็นห้อง standard นะคะ จะเป็นห้องมุมนะคะ ถ้าเราเดินไปจนสุดทางถึงข้างในอะค่ะ ก็จะเป็นห้องริมนา ด้านในจะเป็นทุ่งนานะคะ จะมีลานโต๊ะนั่งเล่นนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นสนามเป็นที่จอดรถค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันห้องแรกนะคะ ห้อง standard มีอะไรให้บ้าง standard ราคา 500 บาทนะคะ ในราคาปกตินะคะ แต่ว่าตอนนี้คือจะมีราคาโปรโมชั่น 400 บาทจนถึงสิ้นเดือนกันยานะคะ ห้องนี้เป็นห้องเตียงเดี่ยวนะคะ พัก2ท่านนะคะนี่ค่ะ มาถึงก็จะเห็นมุมนั่งเล่นนะคะ มีมุมนั่งเล่น มีเตียง6ฟุตนะคะ มีโต๊ะทำงานนะคะ มีตู้เย็นไซส์ใหญ่ค่ะ ก็ใส่เครื่องดื่มใส่ผลไม้ได้หลายกิโลค่ะสำหรับลูกค้าที่พักหลายๆคืนก็สบายมากนะคะ ไม่ต้องห่วง ก็ตรงนี้ก็จะเป็นราคาไม่รวมอาหารเช้า แต่ก็จะมีกาแฟให้นะคะ ในตอนเช้าเนาะ แล้วก็จะมีน้ำดื่มนะคะ กาน้ำร้อนนะคะ ก็น้ำในตู้เย็นให้วันละ2ขวดนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ให้นะคะ ในทุกๆวัน โอเค แล้วก็ทีวีก็จะเป็นเคเบิลค่ะ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะนั่งทำงาน คือเน้นคือเรามี Wi-Fi นะคะ Wi-Fi ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมแต่งหน้าให้นะคะ ตัวด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แยกเปียกแห้ง มีแอร์ค่ะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ ไม่ต้องห่วง <laughs> ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหัว หมอน4ใบนะคะ เตียง6ฟุต confirm แข็งแรงมากค่ะ เตียงนี้ <laughs> ถ้าใครอยากจะมารีวิวเตียงความแข็งแรงก็ทดสอบได้นะคะ หนัก 200 กิโลได้นะคะ โอเค อันนี้ห้องนี้จะเพดานค่อนข้างสูงนะคะ ทุกห้องนะคะ ของ Signature นี่ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็คือฝ้าจะเป็นฉาบเรียบนะคะ จะเน้นเรื่องความปลอดภัย ไม่มีรูอะไรทั้งนั้นทั้งสิ้นนะคะ ก็แขวนไฟ chandelier ได้ไม่ติดหัวแน่นอนค่ะ นี่ confirm ประตูกระจกเป็นประตู2ด้านนะคะ ห้องนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นม่านทึบแสงค่ะ เป็นส่วนตัว ถ้าปิดม่านก็คือมืดสนิทค่ะ อันนี้ confirm ค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูในห้องน้ำนะคะ ในห้องน้ำก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ มีเจลอาบน้ำมีแชมพู มีน้ำยาล้างจานค่ะล้างจานล้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องน้ำจะแยกเปียกแห้งนะคะค่ะไซส์6ตารางเมตรนะคะ เท่ากันทุกห้องเหมือนเดิมค่ะ เน้นความสูงโปร่งค่ะ เพดานสูง 3 เมตรนะคะ สำหรับคุณผู้ชายที่สูงแบบมากๆนี่ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ติดเพดานแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เรื่อง เป็นรูเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ค่ะฝ้าฉาบเรียบเหมือนเดิมค่ะ ที่พักเราใส่ใจเรื่องความปลอดภัยนะคะ confirm ค่ะ ก็จะแยกเปียกแห้ง นี่ให้ดูก่อนนะคะ นี่ห้องนอนนะคะ อันนี้ชักโครกนะคะ นี่ให้นะคะ ก็ เดินไปถึงหน้าห้องได้แบบกว้างๆสบายๆค่ะ ตรงนี้ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าสนใจจองก็คลิกที่ปุ่มเช็คอินนะคะ เช็ควันว่างได้นะคะ จองออนไลน์ได้นะคะ ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าสะดวกชำระเงินณที่พักนะคะ ของห้องพักก็จะเป็นชำระเงินณที่พักช่องทางเดียวนะคะ เข้าเช็คอินได้ไม่เกิน1 ทุ่มนะคะ ยกเลิก cancel ก็แจ้งได้เลยนะคะ ไม่คิดค่าธรรมเนียมใดๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ Signature Resort เชียงรายใกล้สนามบินนะคะ ห้องพักมีไม่เยอะค่ะ ขอบคุณค่ะ